เอาเถอะมายืนตรงนี้ทำไม
สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะ อี พี ยี่สิบแปด แล้วนะ วันนี้เป็น อี พี ที่ แปด นะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ๆเด็ก เอ็น ห้าสี่ เฮ้ย ห้าห้า นะ อยู่กับหน้าพี่ๆเด็ก เอ็น ห้าห้า นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เฮ้ยคุยกับน้องหน่อย
สวัสดี
นี่คือทำอะไร
ได้ได้ได้ไปเลยไปเลย
ไอ้ไปละ
ไปละบ๊ายบาย
โอ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาเนี่ยไปไปตอนนี้เรียนอยู่ปีสอง
ครับ
ของคณะอะไร
วิศวะครับ
ที่ไหนครับ
บางมด
ครับ เออขอบคุณมากครับ เออ ในในที่นี้มีใครติดหมอบ้างไหมครับ
มีเยอะแยะ
<laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีสวัสดี เรียนหนักไหมพี่
กันอยู่
เรียนหนัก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 
วันนี้เขาจะเลี้ยงข้าวเราปะเนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ดีครับดีครับ
เออพี่ต่อที่ไหนครับพี่
เอ่อเดี๋ยวพี่ต้องรีบแล้วครับโทษทีโทษที
เออ ไม่เป็นไร แปลว่า
ฮะ
ที่ที่รองนั่ง
เสนาสนะก็คือ
ที่
ที่พักเป็นกุฏิเป็นบ้านเป็นอะไรนี่นะเสนาสนะ
เสนาสนะ
ได้นั้นเสนาสนะมีกี่ชนิดมีห้าชนิดมี
วิหาร
วิหารเรือนที่มีหลังคาธรรมดาอัฐโยกเรือนที่ มุงเพียงข้างเดียว เรือนสมัยนั้นของอินเดียนะปราสาทเรือนเป็นชั้นๆที่สวยงามน่ารื่นรมย์เรียกปราสาทราชวัง กิมพิยะเรือนที่มีหลังคาตัด และคูหา อ่าอันนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ วันจาตุรงคสันนิบาตจำได้แล้วนะ จาตุก็แปลว่าสี่ องค์ฮะจาตุบวกคำว่าองค์เป็นจาตุรงค์องค์ก็คืออะไร
จาตุรงค์และสันนิบาต
สี่ สี่ประเภทสี่องค์นะสี่องค์สันนิบาตก็มา
เกิดสี่อย่าง
สันนิบาตแปลว่า มาประชุมมารวม
ในวันเดียวกัน
มาประรวมมามาเกิดพร้อมกัน
เอ้ยไม่เอา
วันเพ็ญเดือนแปดนะ
ไอ้ตั้มมันยังจดอยู่
เฮ้ยวันเพ็ญเดือนสามวันเพ็ญเดือนสามสันนิบาตวันมาฆบูชาพระสงฆ์ล้วนเป็น พระอรหันต์พระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุสัมปทาพระสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมโดยไม่นัดหมายวันนั้นเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเรียกว่าวันเพ็ญเดือนมาฆะ
ถ้ามึงจดอยู่เหรอวะ ครับ
เวรุวนารามกรุงราชคฤห์ การทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่บิดามารดาผู้ล่วงลับให้แก่บิดาผู้ล่วงลับแล้วเราเรียกว่าปุพพเปตพลี
เออเฮ้ยตรงมา บุพเพตพลี
บุพพิดรมีเท่าไหร่มีสามชั้นนะ
มีสามชั้น
บรรพบุรุษบรรพบุรุษ ทำคือพ่อ บิดาปู่แล้วก็ทวดปู่ทวด เทวตาพลีของพวกลิกะทำกันอย่างไรสังเวยเทวดามีสองชนิดอันนี้ก็ไกลตัวเรานะ ข้ามไว้ก่อน อ่าตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญและก็จำด้วย สังฆกรรมเธอสังเกตเห็นว่าเวลาทอดกฐินเนี่ย ก็จะต้องมีพระสงฆ์เขาจะกำหนดไว้นะว่าพระสงฆ์ที่จะรับกฐินนั้นจะต้องเป็นพระสงฆ์ที่เคยบวชมากี่พรรษาพรรษานะเวลาบวชพระในโบสถ์ต้องไปทำในโบสถ์เท่านั้นนะบวชพระไอการบวชพระสงฆ์ในปัจจุบันมีกี่วิธี
วิธีเดียว
วิธีเดียว
เออ
อีกวิธีเป็นวิธีบวชเณรเรียกติสรณคมนูสัมปทา นะวิธีที่บวชพระสงฆ์นั้น เรียกว่าจตุตถะธัมมะอุปสัมปทา ชื่อแต่ละชื่อจำไม่ได้จำยาก
จตุปัฏฐากมสัมปทา
เธอต้องใส่ใจ
ฮะ
เดี๋ยวจะไม่รู้จักเคยออกข้อสอบ